ลูกสะใภ้คนนี้ค่ะ
อ่า
เขาน่ารักมากเลยค่ะ ลูกสะใภ้แม่มีสองคนน่ารักทั้งคู่ค่ะ แต่เขาก็คนละแบบนะคะ ก็ต้องปรับนิดนึงอะค่ะว่าเขาชอบอะไรอย่างเงี้ยเขาทำอะไรสองคนเนี้ยมันคนละเจนถูกไหมคะเราต้องปรับแล้วก็จูนสองคนให้เข้าใกล้กัน แม่ก็ต้องจูนหาเขาเขาก็จูนหาแม่ชีวิตจะได้มีความสุข ถ้าไม่จูนแล้วมันคลื่นแทรกตลอดเนี่ย
เราไปที่คู่นี้กันดีกว่านะครับ ใครจะรักไม่ว่าแต่ขอให้แม่แฟนรักแม่สามีรัก
อ่า
อันนี้ถือว่าสุดยอดมากๆ ถ้าแม่สามีรักเมื่อไหร่เนี่ยชีวิต
ค่ะ
happy คุณโต๋ศักดิ์สิทธิ์นี่ไงแม่รักลูกสะใภ้มากกว่า
จบ เออ
ปลื้มคอนเสิร์ตที่ผ่านมากระแสตอบรับดีมากเราไปฟังคุณโตกันเลยครับ
ค่ะ
ลูกสะใภ้คนนี้ค่ะ
อ่
เขาน่ารักมากเลยค่ะ ลูกสะใภ้แม่มีสองคนน่ารักทั้งคู่ค่ะ แต่เขาก็คนละแบบนะคะ ก็ต้องปรับนิดนึงอะค่ะว่าเขาชอบอะไรอย่างเงี้ยเขาทำอะไรสองคนเนี้ยมันคนละเจนถูกไหมคะเราต้องปรับแล้วก็จูนสองคนให้เข้าใกล้กัน แม่ก็ต้องจูนหาเขาเขาก็จูนหาแม่ชีวิตจะได้มีความสุข ถ้าไม่จูนแล้วมันคลื่นแทรกตลอดเนี่ย สองคนก็มีอะไรก็คุยกัน สมมติเขามาคุยกับเรา เอ๊ะเราไม่ค่อยถูกใจเราก็ แต่เราไม่ตอบ อย่าปากไวอ่ะ อย่าปากไวเราก็เก็บไว้นิดนึงเขาก็เก็บไว้นิดนึงไปนอนคิดเอ้ยพรุ่งนี้ดีอ้าวว่าไงลูกสวัสดีจบ ลืมแล้ว ตื่นมาก็สวัสดีทักทายหลานรีบมากพูดทุกวัน แต่ตอนนี้ไม่มีเวลาค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะวันนี้เราสัมภาษณ์เรื่องอะไรกันเหรอครับ
โอ๊ยแม่อยากมากเนี่ยแม่ฝันทุกวันเลยบอกเอ๊ะเมื่อคืนแม่ก็ฝันว่าแม่ได้อุ้มเด็กเพราะคุณแม่
กดดันไหมครับพี่โต
ครับ
กดดันไหมกดดันไหมแบบคุณแม่
ไม่กดดันค่ะเพราะว่าเจอไบร์ทแม่ก็พูดเมื่อไหร่จะมา
โอ้ ทำงานช่วงนี้ช่วงนี้ทำงานกันหนักครับทั้งคู่ครับ ก็มีคุยกันบ้างครับแต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่อย่างที่บอกทำงานทั้งคู่แล้วก็ทำงานกันหนักทั้งคู่ครับก็ผมคิดว่าทุกอย่างมีเวลาของมันแหละนะครับก็ผมช่วงนี้เลี้ยงหลานก่อนเนี่ยผมเพิ่งมีหลานอยู่หลานน่ารักเลยทั้งหลานของไบรท์หลานของผมเองคือหลานน่ารักหมดเลยก็เลยบอกว่าเลี้ยงหลานก่อนเลี้ยงหลานก่อนแล้วเลี้ยงหลานแล้วก็ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าถ้าเหงาก็เปิดแอปช้อปปิ้งก่อนเดี๋ยวกดให้เดี๋ยวกดให้เดี๋ยวกดให้นะฮะ
เป็นไงล่ะ
อืม
ลูกเขยไม่เท่าไหร่แต่ถ้าแม่เขาเรียกว่าแม่สามีนะรักลูกสะใภ้เนี่ยชีวิต
อืม
happy
ก็ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแม่สามีบางทีก็ไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคนไงเออแต่คือแม่คุณโตอะใช่แต่คืออย่างกับแบบว่าคุณโตเนี่ยก็คือแม่เขาน่ารักมาก
แต่ถ้าเจออย่างเงี้ยโชคดีนะ ถ้าคุณมีแฟนล่ะ แม่สามีจะรักคุณไหม
นั่นน่ะสิหนู
แต่ต้องรอดูต้องรอดู
ก็ต้องรอดู <laughs>
<laughs>